เอา <coughs> เฮ้ยโยนทิ้งได้ไง เอา เอา ไอ้ลูกที่ดี อือหือ เอาเราจะเล่นอะไรล่ะลูก หมดเกลี้ยง เอา <coughs> เอา หมดเกลี้ยงเลย หมดเกลี้ยงเลย เออ แม่ปอกให้ไม่เอา หมดแล้ว กินให้หมดก่อนสิครับลูกค่อยกินคำต่อไป แล้วนี่ใครจะเก็บให้แม่เนี่ย มีคนเก็บให้แม่ไหมเนี่ย จะมีไหมอ่ะ ไม่น่าจะมีเนาะ ไม่น่าจะต้องเก็บเองเนาะ โอ้โหคีบไปคีบมา โอ้ยขี้มูกใหญ่ ลูกชายขี้มูกไหล พรุ่งนี้เราล้างจมูกกันนะ มันเตรียมตัวไว้นะ โอเคไหม ไม่โอเค ไม่โอเคไม่ได้ ไม่โอเคไม่ได้ ต้องโอเคเท่านั้น นี่ นี่ เอาให้แม่ไหม แม่ขอได้ไหมครับ เอามา มา เอา เอา เอาให้แม่เหรอครับ โอ้ อุ้ย โอ้ ไม่ได้กินสักทีอ่ะ ไม่ได้กินสักทีอ่ะ เอาไม่ต้องลูก เดี๋ยวแม่ใส่ปากเอง ขอบคุณขอ ยัมมี่ แจ่มเลย